สวนธรรม ไป พุทธปูนปะกลับน้ำทาง ครับเรามาอยู่กับช่องครอบครัวพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะวันนี้เราพามาชม ตรงที่จะทำถนนตัดผ่านมาจาก เส้นสามแยกไวชายนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านสวนธรรมตอนนี้เรายืนอยู่ที่จุดที่ สวนธรรมของเราที่ถูกเวนคืนทำถนนนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสร้างดันดิน โปะหน้าดินโดยทรายแล้วของวันนี้นะครับ เลยพาทุกท่านมาชมความคืบหน้าของ การทำถนนแล้วก็ที่อยู่รอบๆสวนธรรมอนุกูลสุทธิกิจนะครับ แล้วก็มีน้องหมา ของเราออกมาวิ่งเล่นสนุกกับกองทรายเย็นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสุขของเขา ไง ฮะเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ไงบ้างไม่เจอกันนานฮะ เป็นไงบ้างฮะ เป็นไงบ้างมานี่โชคโชคมานี่เร็ว เป็นไงบ้าง นะครับบริเวณในช่วงยามเย็นที่มีการ กำลังก่อสร้างถนนเนาะก่อสร้างถนนที่ตัดผ่าน ถนนน่าจะ6เลนหรือ8เลนก็น่าจะ ประมาณนี้แหละครับ6หรือ8เลนเนี่ยแหละครับแต่ว่าต้องรอดู ฝั่งนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของสวนธรรมที่อยู่ที่ถูกตัดผ่านไปนะครับอีกฝั่งนี้ก็เป็นสวนธรรม ก็ถือว่าจะเป็นสองสวนต่อไปใครที่มาสวนธรรมอนุกูลสุทธิกิจ ที่สายสองก็สะดวกสบายเพราะมีถนนหนทาง ถ้ามีถนนหนทาง มีถนนหนทางเจริญ ตัดผ่านครับสะดวกสบายนะครับต่อไปใครจะไปถนนตรงไปนู้นก็ไป สนามหลวง2เป็นออกสาย5เป็นพุทธมณฑลได้สบายนะครับ ก็เลย เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับกับในช่วงงานพัฒนาถนนที่ตัดผ่านสวนธรรม เป็นอย่างไรบ้างกับท้องฟ้าสีสดสดสวยในยามเย็นของวันที่ 12 กันยายนนะครับตัวนี้ ทรายก็ถมมาถึง ของเขตสวนธรรมละนี่ ไปกลับกันไหม กลับกันไหม หรือจะเล่นทรายหรือจะเล่นทราย กลับกันไหม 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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วนี่ก็ เป็นช่วงที่ มีการถมที่ดันทรายมาปูฐานกันนะครับ กับบรรยากาศในยามเย็นๆเลยเก็บมาฝากทุกท่านกับการ สร้างถนนนู้นก็ทางนู้นก็เป็นด้านหน้าเป็นถนนกาญจนานะครับสุดที่ตอนนี้ตรงสายสอง ตรงที่เรายืนอยู่ที่สวนธรรมนี่ก็คือ อยู่ระหว่างสายสองกับสวนสายสามระหว่างกึ่งกลางนะครับ เลยพาทุกท่านมา ชมกับงานพัฒนากัน ว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วความเจริญที่จะผ่านตรงนี้อำนวยความสะดวกให้กับผู้สัญจรไทยมาอย่างมากมายนะครับก็ถือว่า เป็นงานที่ พัฒนาแล้วก็เป็นงานที่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อประเทศของเรานะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงโรคภัยไข้เจ็บก็ทุกคนก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังก็ถือว่าเป็นการวางแบบแผน พฤติกรรมในการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยจากโควิดนะครับก็ถือว่า ก็รักษาทุกคนให้ปลอดภัยเมื่อโรคภัยไข้เจ็บหายเราค่อยมาท่องเที่ยว กันนะครับนี่ครับ ก็บรรยากาศในยามมานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว โชคโชคโชค มานี่เร็ว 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 แต่ว่าทรายมันกำลังเย็นๆเนี่ยน้องหมานี่เขาชอบมากฮะทรายเย็นกับอากาศดีๆออกจากสวนธรรม มีน้องหมาอยู่10 กว่าตัวก็ ทุกตัวก็น่ารักคุ้นเคยเล่นแต่ว่าเล่นทรายตัวมอมแมมมา ตามภาษาหรือว่าตาม วิถีชีวิตของเขานะฮะ การได้เล่นก็สนุกก็เหมือนเด็กนะครับเมื่อได้เล่นทรายเล่นอะไรก็ถือว่าสนุกได้ขัดตัวได้ขัด อะไรก็สนุกทางนี้ก็ ข้ามอีกฟากหนึ่งก็เป็น ของสวนธรรมครับนู่นธงธรรมจักรปลิวสวัยสวัยนะครับ อีกฟากนี้ก็ด้านขวาเราก็เป็นสวนธรรมที่ตั้งเป็นจุดหลัก ที่ทางหน้านี้ก็ที่หลังจากที่ถนนตัดผ่านสวนธรรมก็ แยกออกเป็นสองส่วนสองฟากถนนนะครับ สองฟากถนนเนาะ ก็ถือว่า เป็นการพัฒนา ความเจริญทางถนนหนทางนะครับ การคมนาคมไปมาสะดวกก็ ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเอามานี่เร็ว มานี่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  มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วโชค โชค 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 โชคโชคโชค โชค โชค โอ้ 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 เล่นกันไม่สนใจเลยนะเนี่ยเรียกยังไงไม่อย่างนี้เลยไม่ได้เจอกันนานไม่สนใจกันเลยนะโชคเหรอ ไม่เจอกันนานไม่สนใจเลยนะ ไอ้โชค โชค เป็นไงนอนสบายไหม นอนสบายไหม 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 โอ้กิ้งสนุกเลยนอนสบายไหม นอนสบายไหม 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 โอ้คู่หูเขานะฮะ โอ้หน้าตามอมแมมเลยไปเจอ เล่นสนุกมากกับกองทรายเย็นๆ สนุกไหม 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 สนุกไหมโชค โชคมานี่เร็ว ครับสำหรับเด็กชายโชคไม่ยอมสนใจเลยนะฮะ เรียกตั้งนานไม่ยอมสนใจกันเลยปะกลับสวนธรรม ไป ปุนปูนปะกลับนำทาง ไปมานำทางกลับ มา กลับ วันนี้น้อง เด็กชายนำโชคเรากลับแล้วไป กลับแล้วไป กลับแล้วไปตรงไปตรงไปห้ามเลี้ยวไป ตรงไปมานี่ตรงไปห้ามเลี้ยวตรงไป นำโชคก็พานำไปแล้วเร็ว ไป ข้างๆก็ปลูกด้วยดอกวิลังกาสาสามารถดอกรักษาโรคเรื้อน เอาไปเป็นกินน้ำพริกได้อย่างดี โชคอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลยไปเดินนำเลย เป็นหัวหน้าเขาต้องพาลูกน้องไปเร็ว ไป โชคก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากแต่ก่อนยังผอมมากเลย ไปแล้วก็เรียกยากกว่าเดิมด้วยแต่ก่อนเนี่ยเรียกง่ายมาก ไปนำไป เร็วมา มาเร็วเร็วเร็ว บาย อันนี้เด็กชายโชคของเราก็นำเพื่อนไปแล้ว เพื่อนตามมาแล้วมาเร็ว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  เร็ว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  ดูครับดอกวิลังกาสา ดอกวิลังกาสารดน้ำแล้วก็สวยมากเลยทีเดียวรอก่อนดีโชค เร็ว เร็ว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  ไปไหนแล้ว เด็กชายโชค นี่เร็วเร็วเร็วโหก็ขอจะไว้แค่นี้ก่อน ตามหาโชคมานี่เร็ว ปิดคลิปก่อนเร็ว มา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  มาก่อนมาปิดคลิปก่อน เรียกยากเลยเล่นน้ำเหรอ ดูดิเขาไม่ยอมมาเลยดิ โชคเล่นน้ำดูดิครับดูก่อนจะมา ดู เป็นไงเล่นน้ำมาสนุกป่ะ สนุกป่ะ แค่นี้ก่อนนะครับขอจบไว้ที่แค่นี้ก่อนนะครับ มาดิเร็ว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  เล่นน้ำโชว์ก่อน